สวัสดีค่ะ วันนี้บูมอยากจะมาถามทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี้ค่ะ สุขภาวะที่ดีเริ่มต้นจากอะไรคะ หลายๆท่านนะคะก็อาจจะมีมุมมองคำตอบที่แตกต่างกันไป ถ้าถามคำถามนี้กับตัวบูมเองนะคะ บูมจะตอบว่าสุขภาวะที่ดีเริ่มต้นจากใจของเราค่ะ สุขภาพกายเราสามารถรักษาได้หากเรามีเทคโนโลยีและทรัพยากรที่เพียงพอ แต่สุขภาพใจของเราล่ะคะ มีเครื่องมือในการรักษาหรือเปล่า ว่าใจของตัวเราเองนะคะ เป็นสิ่งที่เปราะบางมาก ถ้าใจเราไม่สู้ ร่างกายของเราก็อาจจะอ่อนแอไปได้ไม่ถึงฝัน แต่ในทางกลับกัน ถ้าใจของเราสู้ แม้แต่โรคร้ายหรืออุปสรรคจะยากเย็นสักแค่ไหน เราก็สามารถเอาชนะได้ เพราะฉะนั้นใจที่อยู่ในตัวของทุกท่านเนี่ยแหละค่ะ คือขุมพลังอันยิ่งใหญ่ที่อยู่ในตัวของทุกท่านเอง แต่ว่าในชีวิตจริงก็มีหลายหลายอย่างค่ะ ที่มาท้าทายความเข้มแข็งของใจของเรา โดยเฉพาะเด็กในยุคของบูม หรือวัยรุ่นยุค Gen Z ขอแนะนำตัวให้ทุกท่านได้รู้จักกันก่อนสักเล็กน้อยนะคะ บูมเป็นนักศึกษาแพทย์ศิริราชค่ะ ชั้นปีที่สอง ตอนนี้อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ค่ะ ก็ใช้ชีวิตเหมือนวัยรุ่นทั่วไป แต่ว่าอาจจะมีการเรียนการสอบที่ค่อนข้างหนักเล็กน้อย ก็จะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเรียนค่ะ แต่ว่าก็ยังมีได้ใช้ชีวิตเที่ยวเล่นกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ตัวบูมเองเนี่ยเป็นเด็กที่ชอบทำกิจกรรมมากๆ ตั้งแต่เด็กเลยค่ะ บูมจะรู้สึกว่าตัวเองมีความอยากทำหลายๆอย่างพร้อมๆกัน แล้วก็จะสมัครแล้วก็ลงไปทำกิจกรรมนั้นๆ ประกอบกับตอนที่เราเด็กๆอะค่ะ บูมเป็นเด็กที่เป็นเด็กหน้าห้อง เป็นเด็กตั้งใจเรียนยกมือตอบคำถามตลอดเลย พอเราเองเป็นคนที่ดูเหมือนเรียนเก่ง แล้วก็ดูทำอะไรได้หลายอย่าง เลยเริ่มมีคนให้คำคำหนึ่งกับบูมค่ะ นั่นก็คือคำว่า perfect girl ตอนแรกสุดเลยเนี่ย ที่ตัวเราได้คำคำนี้มา เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราเหรอ เหรอ คือถ้าให้เรานิยามตัวเราเองอะเราคงนิยามคำว่าหาทำ อยากทำมันไปหมดทุกอย่างเลย เลือกไม่ถูกทำมันไปหมดเลยละกัน แต่ว่ากลายเป็นว่าพอคนเริ่มให้คำนี้กับเรามากขึ้นเรื่อยๆค่ะ เราเริ่มมาคุยกับตัวเองว่า เฮ้ย หรือจริงๆแล้วอะเราต้องรักษามาตรฐานคำนี้สิ ต้องไม่ทำให้คนที่เขาให้คำนี้กับเราอะรู้สึกผิดหวังในตัวเรา บูมเริ่มมีความคิดอยากจะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ แม้แต่ตอนที่จะหยุดพักอ่ะ ยังรู้สึกเลยว่าทำไมเราถึงปล่อยเวลาให้เสียเปล่าไป เวลาทำอะไรก็จะเริ่มมีความคาดหวังในตัวเอง ว่าผลลัพธ์จะ ต้องสุด จะต้องได้รับคำชม ถ้าเป็นเกรดเนี่ย เกรดสี่เกรด A เท่านั้น เกรดอื่นไม่เอา พอเราตั้งเป้าหมายไว้อะค่ะ เราก็ลงมือทำเต็มที่ สู้เต็มที่อ่านหนังสือลุย เสร็จปุ๊บ กลายเป็นว่าผลลัพธ์มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดคิดเสมอไป ในบางครั้ง ไม่ใช่สิ ในหลาย ๆ ครั้ง บูมก็รู้สึกเฟลค่ะ พอรู้สึกเฟล ก็เริ่มกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองอีกว่าทำไมอ่ะทำไมเราดูโตขึ้น เราดูได้เจอโลกกว้างมากขึ้น พิธีกรเนี่ยก็ทำมาหลายรอบแล้ว ทำไมถึงทำได้แย่ เราเริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีความเก่งน้อยลงค่ะ พอหนักเข้าหนักเข้า ก็เริ่มกลัวที่จะทำอะไรใหม่ ๆ จากแต่เดิมมีกิจกรรมใหม่มา ก็ลงสมัครไปไม่ได้คิดอะไร พอตอนนี้มีอะไรใหม่ ๆ เข้ามา ก็กลัวไม่กล้าก้าวออกจาก comfort zone ของตัวเอง บูมเชื่อค่ะว่าวัยรุ่นหลาย ๆ คนก็อาจจะพบเจอปัญหาเดียวกับบูม นั่นก็คือภาวะ perfectionist ค่ะ ไม่แปลกที่เราจะเป็น perfectionist เพราะว่าเราเติบโตมาในยุคของสื่อสังคมโซเชียลมีเดียที่สะท้อนให้เห็นแต่บุคคลที่ร่ำรวย บุคคลที่ประสบความสำเร็จ อายุน้อยร้อยล้านมีให้เราเห็นทั่วไป ตัวบูมเองบูมก็มีความฝันว่าบูมอยากจะเป็นคนคนนั้น บูมก็เลยพัฒนาตัวเองแบบ ไม่หยุดพักไงคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันสร้างค่านิยม ความสมบูรณ์แบบให้กับเด็ก จึงไม่น่าแปลกใจค่ะ ที่เด็กในสมัยนี้จะถูกคาดหวังให้มีผลการเรียนที่ดีเยี่ยม ขณะเดียวกันก็ต้องมีความสามารถพิเศษรอบตัว และนอกจากนั้นก็ยังต้องดูเป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข การรักษามาตรฐานของ perfection ยากเลยนะคะ มันเป็นเหมือนกับการที่เราต้องแข่งขันกับตัวเอง แข่งแบบ non stop ถ้า perfectionist มาอยู่ในเรื่องของการเรียน ยิ่งมีผลอย่างมากค่ะ perfectionist จะคาดหวังให้ผลการเรียน ยังคงโดดเด่น ตอนประถมตอนมัธยมฉันเรียนเก่งยังไง มหาวิทยาลัยฉันก็ยังต้องได้เกรดเท่านั้น ทั้งๆที่เนื้อหามหาวิทยาลัยเนี่ยมีความยากเพิ่มสูงขึ้นมาก แล้วเราก็พบเจอคนเก่งๆ ที่สนใจสาขาเดียวกับเรามากมาย ประกอบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้เราต้องเรียนออนไลน์อยู่คนเดียวที่บ้าน ไม่ออกไปใช้ชีวิต ไม่ได้เข้าสังคม มันทำให้วัยรุ่นในยุคนี้มีความเครียดที่เพิ่มสูงขึ้นมากค่ะ โดยมีรายงานนะคะ กรมสุขภาพจิตว่าถึงร้อยละ ยี่สิบแปด เสี่ยงที่จะมีความเครียดสูง มีถึงร้อยละสามเลยนะคะ ที่เสี่ยงที่จะเป็นภาวะซึมเศร้า และเชื่อว่ามีถึงกว่าร้อยละ ยี่สิบสอง ค่ะ ที่มีความเสี่ยงที่จะฆ่าตัวตาย ในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี้ย บูมสังเกตทั้งตัวบูมเอง ทั้งเพื่อนๆ ทั้งในคณะแพทย์และต่างคณะ ทั้งมหาวิทยาลัยเดียวกันและต่างมหาวิทยาลัย ทุกคนมีความเครียดความกดดันที่เพิ่มสูงขึ้นมากค่ะ จะมีอยู่สองคำยอดฮิตที่จะมาในช่วงของการสอบนะคะ ที่บูมได้ยินบ่อยๆ มีอยู่สองอย่าง อย่างแรกคืออยากลาออก และอยากที่สองคืออะไรรู้ไหมคะ อยากตาย พูดกับผู้ใหญ่เจนอื่นๆ ก็อาจจะแบบเฮ้ย ทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย สองอย่างเนี้ยค่ะ ไม่ได้มีความหมายตรงตัวค่ะ แต่มันเป็นคำพูดที่เราใช้ในการระบายความรู้สึกออกมาค่ะ ว่าพวกเรารู้สึกเหนื่อย เรารู้สึกเหนื่อย ที่เราจะต้องขยัน ทำตัว productive ตลอดเวลา เรารู้สึกเหนื่อยที่เราจะต้องรับแรงกดดันจากสังคม และในบางครั้งเราก็รู้สึกเหนื่อยค่ะ เพราะเราไม่รู้ว่าเรากำลังทำอะไร และเรากำลังจะทำไปเพื่ออะไรกันแน่ ภาวะ perfectionist เนี่ย เราไม่ได้เป็นกันมาตั้งแต่เกิดนะคะ แต่ว่าเราเป็น เพราะว่าสังคมหล่อหลอมให้เราเป็น เราเติบโตมาด้วยคำสอนที่ว่า ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จ เราต้องขยัน เราต้องพยายาม เราต้องอดทน ไม่เคยมีใครบอกค่ะว่า ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จ เราต้องพัก เราต้องรักตัวเอง เราต้องฮีลใจตัวเอง ตอนแรกๆที่เป้าหมายของเรายังแรงกล้าอยู่เนี่ย มันก็ยังพอได้ค่ะ แต่พอเราวนลูปอ่านหนังสือโต้รุ่งจนถึงเช้าโดบกาแฟโดบ เอ็ม ร้อย แล้วไปสอบ พอวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆ เรียนสอบเรียนสอบ สุดท้ายเป้าหมายของเรามันเริ่มจาง ความล้าของเรามันกลับเริ่มชัด สิ่งที่ตามมาก็คือการเกิดภาวะหมดไฟหรือว่าภาวะเบิร์นเอาท์ในวัยรุ่น ซึ่งถ้าปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้ทำการรักษาก็อาจจะ develop ไปเป็นภาวะซึมเศร้าหรือว่า depression ได้ เคยมีหลายคนบอกค่ะว่าโตขึ้นมาให้เราใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ หรือว่าของเรากำลังถูกใช้กันแน่คะ ตัวของบูมเอง บูมเคยอยู่ในจุดจุดนั้นค่ะ จุดที่มองหาความสำเร็จในทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิต การทำกิจกรรม หรือว่าการเรียน ทำให้พอบูมได้มองย้อนกลับไป บูมพบว่าบูมไม่ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ระหว่างทาง ไม่ได้ enjoy กับสิ่งที่บูมกำลังทำอยู่ หรือถ้าเป็นในเรื่องของเกรด บูมได้เกรดดีก็จริง แต่ระหว่างอ่านหนังสืออะบูมไม่ได้ออกไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนเลย ไม่ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่น ไม่ได้เดินสยาม ไม่ได้ทานข้าวกับครอบครัวจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าทานข้าวพร้อมหน้ากันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ในช่วงสอบ คุณแม่ของบูมเลยบอกกับบูมมาประโยคนึงค่ะว่า ความสำเร็จเนี่ยมันไม่เท่ากับผลลัพธ์ค่ะ แต่แท้จริงแล้วค่ะ ความสำเร็จมันเท่ากับผลลัพธ์ บวกกับความรู้สึกต่างหาก ต่อให้ผลลัพธ์ของเราจะดีขนาดไหน แต่ถ้าเรารู้สึกไม่ดี รู้สึกเศร้า รู้สึกกดดัน ความสำเร็จของเราก็จะลดน้อยลง แต่ในทางกลับกัน ผลลัพธ์ของเราอาจจะไม่ได้ดีเกินร้อย แต่เรารู้สึก happy เรามีความสุขกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่มาก ความสำเร็จมันก็จะเพิ่มขึ้นค่ะ เพราะว่าการแข่งขันแบบ perfectionist มันเป็นการแข่งขันแบบ non-stop ขนาดวิ่งมาราธอน เขายังต้องมีจุดให้พักดื่มน้ำ จุดพักผ่อน แล้ววิ่งต่อ เพราะฉะนั้นการแข่งขันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เราต้องมีช่วงที่เรารู้ว่าเราจะหยุดพักเมื่อไหร่ แล้วเมื่อไหร่ที่เราถ้าเราสามารถทำได้ เราก็จะสามารถไปถึงเส้นชัยได้อย่างแน่นอน ให้ทุกคนนะคะ เมื่อรู้สึกว่าเรากำลังรู้สึกเบิร์นเอาท์ รู้สึกหมดไฟ อย่ารู้สึกผิดที่จะพัก ตัวของเราเองเป็นคนที่สามารถกำหนดได้ว่าเราจะมีความสุขหรือไม่ ความสุขมันอาจจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆรอบตัวของเรา ไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารอร่อยๆ การฟังเพลงเพราะๆ หรือว่าการได้ใช้เวลาอยู่กับคนที่คุณรัก เพราะว่าใจที่เข้มแข็งไม่ใช่ใจที่แข็งแรงอยู่ตลอดเวลา แต่ในทางกลับกัน เป็นใจที่อาจจะมีช่วงที่อ่อนแอบ้าง แต่เรารู้ทันใจของตัวเอง และสามารถที่จะฮีลใจตัวเองกลับมาได้ต่างหาก อย่าลืมนะคะ ว่าใจของเราก็เป็นเหมือนแก้วใบหนึ่ง ถ้าแก้วใบนี้แตกไปแล้ว มันจะไม่มีทางกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ค่ะ เพราะฉะนั้น อย่าปล่อยให้ปัญหาค้างคา จนต้องแก้ไขในวันที่สายไปเลยนะคะ หมั่นรู้ทันจิตใจของตัวเอง และหมั่นคอยสังเกตจิตใจของคนรอบข้าง อย่าให้ทุกช่วงในชีวิตที่คุณก้าวไปข้างหน้า คุณได้ทิ้งใครไว้ข้างหลังเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ healthy living ในมุมมองของเด็กผู้หญิงในวัย ยี่สิบ ปีคนนี้ จึงอยู่ที่ใจของเราค่ะ ใจที่แข็งแรง ใจที่เข้มแข็ง ใจที่เป็นพลังให้เราก้าวเดินต่อไปในชีวิต บูมอยากให้ทุกท่านในที่นี้นะคะ ขึ้นมาค่ะ ถูกต้องค่ะ ยกมือขวาขึ้นมาค่ะ ที่หน้าอกด้านซ้ายค่ะ ค่อยๆทำตามกันไปช้าๆนะคะ หลังจากนั้นค่ะ พับนิ้วกลาง นิ้วนาง แล้วก็นิ้วก้อยค่ะ นะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้ค่ะ ไขว้กันค่ะ แล้วก็เอาขึ้นมาค่ะ เห็นไหมคะ ว่านี่คือสัญลักษณ์อะไร สัญลักษณ์นี้ก็คือ mini heart ทุกท่านมี mini heart ของตัวเองอยู่กับตัวนะคะ รักษา mini heart ดวงนี้ไว้ให้ดี เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ mini heart ดวงนี้เสียไป เหมือนกับมือของบูมที่คว่ำลง มือที่คว่ำลงนี้กลับกลายไปเป็นสัญลักษณ์ของโบไว้ทุกข์ค่ะ ที่แสดงถึงความเศร้าเสียใจในวันที่สูญเสีย เพราะฉะนั้นรักตัวเองให้มากๆ ใจดีกับตัวเองให้เยอะๆ เราทุกคนเกิดมาครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุดในแบบของตัวเราเอง และเมื่อเรามีจิตใจที่มั่นคงแข็งแรงแล้ว ก็อย่าลืมส่งต่อความรัก และให้กำลังใจคนรอบข้างกันเยอะๆนะคะ ขอเพียงแค่เรารู้ของเรา mini heart ดวงนี้ ดวงที่อยู่กับบูม ดวงที่อยู่กับทุกท่าน ก็จะอยู่กับเราตลอดไปแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ